ตายตั้งแต่วันที่สามนะอันนี้เป็นวันที่เจ็ดตัวผู้ก็ตายตามเลยตัวนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นตัวผู้อ่าสายพันธุ์น่าจะเป็นโมซิกมั้งครับตายตัวหนึ่งก็เท่ากับว่าตายไปทั้งหมดสามตัวไม่รู้ว่าจะอยู่รอดถึงสามเดือนข้างหน้าหรือเปล่าอย่างที่ผมจะทำนะครับเนี่ยเต็มเลยครับบานเลยก็ตามนั้นน่ะราคาตามคุณภาพผมคิดว่านะถ้าใครจะซื้อก็ตัดสินใจดีๆหน่อยผมอัปเดตให้ดูแล้วหลังจากสามเดือนครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตเจ้าปลานกยูงที่ผมซื้อจากจตุจักรมานะครับที่คู่ละสิบ ยี่สิบบาทที่ผมบอกว่าเลี้ยงรวมกันสามเดือนเนี่ยอนาคตเนี่ยลูกปลาจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับผมที่ผมเลี้ยงในบ่อด้านล่างนะครับก็หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาในคลิปนั้นบอกว่าโหพี่ครับผมไปซื้อมาแบบพี่แล้วแม่งตายอะไรอย่างเงี้ยร้านนี้แบบว่าผมซื้อมาแล้วตายไม่ดีเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าที่ผมเลี้ยงข้างล่างนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างจะตายเหมือนทุกคนหรือเปล่าหรือว่าจะเลี้ยงรอดหรือว่าแบบโหลูกจะเยอะเป็นร้อยตัวเลยครับผมถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ก็ไปดูกันเลยครับ แย่แล้วครับผมทุกคนตอนนี้เพิ่งผ่านไปเจ็ดวันเองหลังจากผมซื้อน้องแล้วผมก็แอบซื้อ full gold ribbon fin มาอีกหนึ่งคู่ full gold ribbon fin ของผมทั้งผู้ทั้งเมียตายเรียบร้อยแต่ตัวเมียเนี่ยคือมันตายตั้งแต่วันที่สามนะอันนี้เป็นวันที่เจ็ดตัวผู้ก็ตายตามเลยตัวนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นตัวผู้อ่าสายพันธุ์น่าจะเป็นโมซิกมั้งครับตายตัวหนึ่งก็เท่ากับว่าตายไปทั้งหมดสามตัวแล้วตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่ครับ คือเจ้าน้องปลาของผมเนี่ยมันออกลูกมาแล้วทุกคน อยู่ไหนว่าออกมาเยอะอยู่ประมาณครับเกือบสิบตัวได้ทุกคนแต่คือผมว่ามันน่าจะแบบว่าโดนพวกพ่อแม่ไล่จับกินไปอ่ะมันเลยแบบว่าเหลือน้อยตอนนี้น้องปลาแข็งแรงดูเลยนะไล่กันเพลินๆเลยครับ นี่แต่ลูกปลาเขาไม่ค่อยมีที่แอบไงทุกคนผมไม่ได้ลงสาหร่ายไว้ผมเอาสาหร่ายเอามาเก็บแล้ว อืมนี่ทุกคนเห็นไหมลูกปลาอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆมองเห็นยากหน่อยทุกคน นี่นี่นะเห็นนะเห็นนะเห็นนะเป็นจะเป็นเงาเงาดำๆอ่าก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดมีน้องปลาตัวไหนเนี่ยมันตายอีกเดี๋ยวผมมาอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกครับไม่รู้ว่าจะอยู่รอดถึงสามเดือนข้างหน้าหรือเปล่าอย่างที่ผมจะทำนะครับโอเค นี่เลยครับผมเห็นไหมครับว่าปลาเต็มเลยครับโอ้โหเป็นร้อยตัวเลยซะที่ไหนอ่ะคือแม่งตายหมดเลยครับทุกคนหลังจากที่ผมเลี้ยงไปได้ประมาณเจ็ดวันทยอยตายไปสามตัวหลังจากนั้นประมาณสักสิบวันเนี่ยมันมีแบบตัวเมียท้องสามตัวเว้ยผมก็จับน้องเขามาแยกคอกใช่ปะเพื่อให้ลูกออกมาเยอะแล้วพอจับแยกคอกไปไปมาแม่งตายทั้งสามตัวเลยตัวแม่ตายทั้งกลมเลยคือท้องป่องแล้วก็ไม่คลอดลูกแล้วก็ตายครับผมตอนนี้คือลูกปลาเหลือแค่สองตัวครับตอนนี้เป็นตัวสีทองกับตัวสีดำๆตัวหนึ่งครับคือพ่อแม่มันทยอยตายหมดเลยเว้ยหลังจากนั้นอ่ะเจ็ดวันแล้วก็สิบวันแล้วก็สิบสี่วันตายหมดเลยครับนี่เหลือเหลือตัวนี้เห็นปะ อันนี้คือเป็นลูกของเขาแล้วนะครับผมคือไม่มีพ่อแม่พันธุ์เหลืออยู่แล้วเว้ยเออแล้วก็เอ่อ อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัวสีทองมันแอบอยู่ไหนนี่นี่ตรงนี้ครับเห็นนะ นี่แอบอยู่หลังใบไม้ นี่นี่ว่ายไปแล้วเห็นนะ เออคือมีเหลือแค่สองตัวนี้เท่านั้นเลยเว้ยคือมันแบบตามคอมเมนต์เลยที่คนคอมเมนต์บอกว่าผมซื้อจากร้านนี้เหมือนกันครับแล้วก็ตายคือผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเลยเว้ยแต่ก็ไม่อยากไปตัดสินเขา เพราะว่าคือราคามันก็ถูกใช่ไหมแล้วคือบางทีอาจจะเลี้ยงไม่ตายก็ได้สำหรับบางคนแต่ผมมาตายเว้ยเออเนี่ยคือไม่เหลือเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูข้างๆหน่อยคือให้ดูว่ามันเลี้ยงได้จริงมันไม่ตายครับลูกปลาผมเต็มเลยว่ายเต็มเลยป่ะผิวน้ำเอออันนี้คือลูกปลาของผมเองนะที่ผมย้ายลงมาข้างล่างคือมันอยู่ได้ครับผมแล้วคือผมเปลี่ยนน้ำให้น้องเขาทุกๆเดือนเว้ยมันแบบอยู่สบายๆเลยออกซิเจนเหลือๆนะ ดู ธรรมชาติออกซิเจนเหลือๆไว้แล้วบ่อเนี้ยคือไม่โดนน้ำฝนแล้วก็ไม่ค่อยโดนแดดด้วยคือดีกว่าคือบ่อนี้จะโดนฝนเห็นบ้านน้ำมันสูงมากเพราะว่ามันรับฝนตลอดเออบ่อนี้น้ำจะเปลี่ยนแปลงหนักกว่าแต่ก็ไม่ตายเห็นนะลูกปลาเหลือเต็มเลย นี่พ่อแม่มันก็ออกลูกไว้ตัวทองทองนี่ไม่ใช่ฟูโกนะครับเป็นสายพันธุ์อะไรไม่รู้จะไม่ได้เออเลี้ยงมั่วแล้วก็มีตัวแบบเนี่ยแดงแดงดำดำ มีตรงนั้นอีกครับ เนี่ยเห็นไหมคือผมให้ดูว่ามันเลี้ยงได้จริงๆเว้ยเดี๋ยวแบบบางคนคิดว่าอ๋อเพราะแบบว่ามันอยู่ในนั้นมันแบบว่ามันสกปรกเปล่าพี่เดือนนึงเปลี่ยนน้ำทีมันอาจจะตายอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเนี่ยมันอยู่ได้ครับ ดูดิ เนี่ยเต็มเลยครับบานเลยก็ตามนั้นน่ะราคาตามคุณภาพผมคิดว่านะถ้าใครจะซื้อก็ตัดสินใจดีๆหน่อยผมอัปเดตให้ดูแล้วหลังจากสามเดือนครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อมาอัปเดตกันต่อหน่อยแต่ก่อนอื่นผมขอตั้งกล้องก่อนโอเค โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ข้างบนกันอีกรอบนึงครับผมก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังคือร้านเนี้ยคือผมไม่ได้แบบรับรีวิวมาจากเขานะเออเพราะว่ามีคนคอมเมนต์ในคลิปเก่าเยอะเว้ยแล้วก็มีคน inbox มาบอกว่าเออแบบว่าไปซื้อร้านเดียวกับผมแล้วแบบแม่งตายอะไรเงี้ยผมแม่งก็ตายเหมือนกันแต่ผมแค่ยังไม่ได้ทำคลิปไงเพราะอย่างที่ผมบอกไปคือผมจะมาอัปเดตหลังจากสามเดือนใช่ไหมเออแล้วก็อย่างที่เห็นคือเหลือหนึ่งตัวเป็นตัวเหมือนฟูโกอีกตัวนึงเป็นตัวสีดำเหลือแค่สองตัวลูกปลาทั้งหมดเพราะว่าแม่ปลาแม่งตายพ่อปลาก็ทยอยตายไปเรื่อยๆขนาดบ่อนั้นไม่ค่อยได้โดนฝนนะครับโดนแดดนิดหน่อยแต่ฝนเนี่ยไม่ค่อยโดนอย่างอย่างที่เห็นคือระดับน้ำเนี่ยต่างกันกับบ่อข้างอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วบ่อข้างเนี่ยมันก็เลี้ยงได้เว้ยแสดงว่ามันไม่เกี่ยวแสดงว่ามันอยู่ที่ปลาแล้วผมคิดว่าคือปลามันอาจจะแบบ คือตัวมันใหญ่อะปลาผมคิดว่าอาจจะอายุเยอะอาจจะแก่แล้วหรือไม่ก็เขาอาจจะเลี้ยงแบบจำนวนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า อืมมันอาจจะแบบใช้คนละน้ำกับเราอย่างเงี้ยที่นู่นเขาอาจจะเป็นน้ำนู่นนั่นนี่แต่เราแบบค่า พี เอช ต่างกันเยอะปลามาเลยอาจจะแบบไม่แข็งแรงหรือเปล่าพอย้ายมาแล้วมันอาจจะแบบอายุเยอะมันแก่อะไรอย่างนั้นด้วยผมคิดว่านะเลยอาจจะทำให้มันแบบว่าตายง่ายเออก็ถ้าเกิด ใครแบบอยากเลี้ยงปลาที่แบบราคาถูกๆเงี้ยก็ลองไปหาดูในสวนนะมันมีหลายร้านไว้ที่แบบสิบยี่สิบเงี้ยคุณก็ลองไปหาดูร้านอื่นเอาอาจจะไม่ต้องไปเอาร้านเดียวกับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้รับตังค์มาไม่ได้แบบ ไปรีวิวให้เขาอ่ะคือผมเห็นแค่ร้านนี้เออแม่งเจอร้านแรกเลยเว้ยกะจะไปหาปลาซื้อแล้วมันมีหลายสายพันธุ์ไงก็เออจัดแม่งเลยอะไรเงี้ยอ่ะก็ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้ดู ว่ามันไม่เหลือเลยครับ เหลือรอดลูกแค่สองตัวเท่านั้นเอง หลังจากผ่านไปทั้งหมด สาม เดือน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้หน่อย แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยอยากให้ผมไปอ่าไปรีวิวร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย สมมติคุณเจอร้านที่สวนร้านข้างในข้างนอกนู่นนั่นนี่อยากให้ผมแบบไปรีวิวให้หน่อยก็จัดไปคอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวไปจัดให้ครับผมก็ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ